สวัสดีครับ พบกันในช่วงแลงๆ นะครับ ของวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 66 นะครับ มาเลาะสวนกันหน้าเก่าพี่น้องนะครับ มากับนะครับ กับแฟนสองคนนะครับ เบิ่ง บุญหลายกับมานำ ปะพี่น้อง เลาะสวนกันนะครับ ย่างเบิ่งสวนสิครับพี่น้องนะครับ ว่างหันขี่มอเตอร์ไซค์มานำกันนะครับ สองคนนะครับ เห็นแบบแวบๆ นะครับ เป็นขึ้นเห็ดออก เจ้าฮู้เห็ดหยังนะครับ เมียว่าเห็ดปวก เห็ดปวกนะพี่น้อง จักสิแม่นบ่แม่น
ชัวร์
นะครับ นี่ว่าซัวเพิ่นว่า
ชัวร์
ซัวอยู่เด้พี่น้อง อย่าว่าซัวเด้
ชัวร์
อย่าฮอดเห็ดดอกครับ เป็นฆ่ากันตายก่อนพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ก็ยังเลาะเบิ่งนะครับ กับผ่านหม่องเก่าพี่น้อง นี่สิล่ะ
สวยมาก
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อู้ ผ่านหม่องนี้ครับ น้องเบิ่ง พูด
ดอกบัวแม่สวยมาก
ดอกบัว ดอกบัวเพิ่นว่า บัวเพิ่นเด้ครับพี่น้อง ไว้ปลูกจักเทื่อ มีแต่เฮาปลูกนะครับ บัวงามนะครับ นี่ย่างผ่านนี่ครับ เพิ่นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ บ่ถ่าเฮาเด้ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ พี่น้องเบิ่ง เห็ดไผ่นะครับพี่น้อง กินได้นะครับนี่ แต่ว่าปล่อยมันแก่ๆ ก่อน แต่เบิ่งเห็ดปวกก่อนครับ เพิ่นว่าเห็ดปวกออกนะพี่น้อง จักแม่นบ่แม่น เพิ่นว่าฟ้าวเด้อเพิ่นว่า นะครับ ไปพี่น้อง ตามไปเบิ่งครับ ตามไปเบิ่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวว่าตั๋วเพิ่นว่า ครับ ตามมาเบิ่งครับพี่น้อง ไหนแม่ ไหนแม่ ใช่ไหม แม่นบ่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ ขาวๆ นี่
โอ้ แม่นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ พี่น้อง
นี่
พี่น้องครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง
นี่ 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 นี่
พี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่ง เริ่มออก เริ่มออก เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
อย่าเหยียบ
โอ้ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
อย่าเหยียบของข่อยนะ
พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็ดปวก ปาด
ฟังนี่ ฟังนี่ ฟังนี่
พี่น้องเบิ่ง อู้ นี่พี่น้องเบิ่ง มาพวกนี้ มาพวกนี้ ใส่ ใส่ ใส่อีก
ว้าว
อู้ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
เหยียบซะ
อุ้ย มันเป็นไอ้สับปะรด เอิ้นสับปะรดครับพี่น้องเบิ่ง สับปะรด พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง อุ้ย โอ้ พี่น้องเบิ่งพุ่น เห็ดปวก เห็ดปวก
คันเสือเมียมัน
ปาด
ไข่ดอก
พี่น้องเบิ่งนี่ บางอย่าง บางแค่สิพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย ดูสิ ไปดูสิ ค่อยเปิดดู เอามือ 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 อย่าใส่มีด
แม่นอีหลี
เห็นบ่ครับ พุ่น เห็นบ่พี่น้องพุ่น
อุ้ย แม่นอีหลี
พี่น้องเบิ่ง ปาด เห็ดปวกกำลังเกิดพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกน้อยนะครับพุ่น เพิ่นจิ้มพี่น้อง มันจิ้มแล้ว
บ่ถ่านะจ๊ะ
บ่ถ่า เพิ่นว่าบ่ถ่าแล้วนะครับพี่น้อง มันกินให้ปลาถาเฮาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องคักสะอ่อนนะพี่น้องสะอ่อนคัก พี่น้อง โอ้ เพิ่นเก็บเห็ด
ผู้ใดเห็นก็เป็นเห็ดผู้นั้นแล้วเนาะ
เออ นะครับพี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดผู้นั้นเพิ่นว่าล้างเอาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเจ้าล้างเอาโลดกะสั่น
บ่
ไปเห็ดมันเด้อกะสั่น เห็ดก็ล้างเอา
บ่ โอ้ เป็นหนาม
มาครับพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน เห็ดปวก เห็ดปวกครับมื้อนี้นะครับ สดๆเลยพี่น้อง สดๆเลยนะครับ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง อุ้ย สะอ่อน พู้น พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เห็ดปวก พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
ถ่ายไปให้หมู่เบิ่งก่อน เอาเฝ้า เอาเฝ้า